สวัสดีจ้ามื้อนี้เจอกันกับน้องเดียเนาะจ้าจากคอกงัวเล่นเดียมื้อนี้กะมีงัวมา แบ่งพี่น้องเนาะจ้าเป็น2โคมแม่ลูกกับอีก3แม่ม่านเนาะจ้าถ้าผู้ใดสนใจกะให้โทรมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้หรือ add ไลน์มาก็ได้นะจ้ากะฝากติดตามไว้ที่ช่องหน้าอนันต์ออนทัวร์ในเด้อจ้า มาเบิ่งโคมแรกเลยจ้าเป็นแม่ลูกสาวจ้า
ครับอ่ะพี่น้อง พิกัดบ้านนี้นะครับเนาะของก็เล่นเดียวนะครับเนาะ
จ้า
พิกัดบ้านโน้นสะอาดมันบ่
โคกสะอาดจ้า
บ้านโคกสะอาดตำบล
ตำบลประชาพัฒนาจ้ะ
ประชาพัฒนาอำเภอ
ว่าปีปทุมมหาสารคามจ้ะ
ครับจังหวัดมหาสารคามเอาพี่น้องเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อเห็นแล้วอยากได้ก็ มาเบิ่งตัวจริงกันบ่ มาเยี่ยมมาชมมายามกันก็มาได้เนาะครับของว่าเล่นเดียก็นี่นะครับบ้านที่อยู่ก็ตามที่แจ้งไว้เนาะ
แมนจ้ะ จ้า โคกสะอาด จ้า
หรือมักแล้วบ่อยากมากก็สั่งตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เนาะ
ได้จ้ะ add ไลน์มาขอเบิ้งรูปเบิ้งคลิปก็ได้จ้ะ
อ่ะพี่น้องผ้าเบิงตัวแรกแหกมาเลยเนาะ
จ้า
ตัวนี้เป็นงัวแม่ลูกแม่มันบ่
แมนจ้ะ
เพิ่น ลูกพ่อใดน้อยเนาะตัวนี้เนาะ
อันนี้เป็นลูกงัวคุ้มฝูงเนี่ยจ้ะ
โอ้เป็นลูกงัวคุ้มฝูง
แมนลูกสาวเดือนกว่าจ้ะ
ลูกแม่ ลูกจักเดือนก่อน
เดือนกว่าจ้ะเชื่องเชื่องเลยจ้ะตัวนี้
ลูกได้เดือนกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
แมนจ้ะ
แต่สีแดงดีเลยเนาะ
แมนจ้ะ
แดงทั้งแม่ทั้งลูก
ลูกงามเป็นตะเลี่ยงจ้ะ
แม่ลูกตัวที่ไหนเพิ่นเนาะครับนี่
อันนี้ลูกที่สองจ้ะ
โอ้ลูกตัวที่สองนะครับเด้อนี่ลูกตัวที่สองครับ
แมนจ้ะ
อายุประมาณเดือนกว่าๆนี่ครับบัดนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใดฮะ
แมนจ้ะ แม่สูง137บวกจ้ะตัวนี้
แม่มีสูง137บวกพี่น้อง
แมนจ้ะ
โอ้ไฟหางงามตัวนี้แม่
จ้ะ
ปันหางมา เลยเบิ่ง <laughs> ไฟหางปันหางมาเนาะเอาสภาพเล็บสภาพแข้งสภาพขาด้วยครับนี่เล็บดีนะครับเนาะ เครื่องดำโอ้ไฟหางงามตัวนี้ครับเนาะนี่ เบิ่งด้านนี้นะพี่น้อง เอา เป็นว่าอ่างดีพอสมควร นมก็เห็นดีชัดเจนนะครับเนาะหน้าขาไม่ดำ หน้าขาดำ ขอบหูไม่ดำครับขอบตาดำเอากระติดโบดมาสมควร งัวแม่ลูกแม่ครับสีแดงนะลูกเพิ่นสีแดง จังสีนี่โบดสีใส่พอหรือลอยเข้าไปเบิ่งได้เนาะ
จ้ะ
คือสีเขาทา คือสีอูรัวดีอันนี้ลูก บ้านๆเนี่ยก็ยังดีงามเติบของเราอยู่ได้นี่
จ้ะ
นี่ดีแค่เนี้ยอยู่นี่หัวแต่เดือนเดียวครับกล้ามเนื้อกำลังมากล้ามขากำลังขึ้นเนาะ นี่ครับกล้ามเนื้อกล้ามขากำลังมากำลังมีนะครับเนาะนี่เดือนกว่าๆนี่ครับ แข้งขาเอาดีตรงดี ขาตรงดี ติดโบดขึ้นแม่เด้ขอบหูดำ เครื่องกระดำขึ้นแม่นะครับตัวนี้เนาะเอาราคาเขาเปิดไปสักไหนนะครับนี่
ราคานอกจากคู่นี่เปิดไว้ 48,500 บาทจ้ะ
48,500 บาท
แมนจ้ะ
โอ้แม่ลูกราคานี่พี่น้อง ถือว่าโก้เติบอยู่เนาะ
แต่ว่าแม่มันสิมีแต้มขาวอยู่หน้านิดนึงนะจ้ะตัวนี้
แม่ลูกราคา40,000นี่ โอ้ใส่เบิ้ง ตอนนี้เพิ่นสีเป็นข้อในล่าจากหน่อยเนาะโอ้
จ้ะ
บ่แม่นด่างผมบ่แม่นหนาแดงนะครับเด้อเพิ่น ข้อในล่าจุดไล่เพิ่น มาจุดอยู่หน้าผากอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ เป็นงัวโตไข่แน่เติบ กาสีบ่ทันอ้วนปานใดพอลูกกินนมอยู่เนาะเป็นงัวแบบอ่อนอยู่เด้อครับเด้อ
จ้าแม่นจ้ะ
นี่ครับพุ่นละลูกไงแล้วพุ่นละนี่ กะ บ่ซ้ำขี้ไล่เด้ลูกเพิ่นงาม งามพ่อสมโตเพิ่นละเนาะ อายุประมาณเดือนครับ พี่น้องอยากได้สนใจทักมาบัดนี้กะสีผ้าเบิ่งโคมสองตัวใดครับโคมสอง
โคมสองจ้านี่จ้ะเป็นโคมแม่ลูกผูจ้ะ
โคมสองแม่ลูกอยู่ใส่น้อยเนาะ
ลูก
เอาไปไล่ลูกมันนะครับนี่โคมสอง นี่ครับไล่ลูกมาแล้วครับนี่ โคมสองนี่เป็นงัวแม่ลูกลูกผูได้บ่นี่
จ้ะ
ตัวลูกยางรอได้นี่
รอจ้ะลูก
พุ่นละรอโอ้
KF68 จ้ะ
ตัวนี้บ่
แมนจ้ะ
มีเบอร์บ่มีใบบ่
มีใบมีหลอดจ้ะ
อ๋อขอเบิ่งครับ
นี่จ้า
พูดนะ ลูก KF68 อายุจักเดือนน้อยเนาะเบิ่งก่อน
อายุเดือนกว่าๆจ้ะ
วันที่4 กุมภาพันธ์เนาะ
จ้ะ
กุมภามีนาเอาเดือนกว่าตัวนี้ ยังพันได้แตกครับนี่โอ้ KF68 เด้อครับนี่บ่ธรรมดา แข้งขา พูดน่ะ งัวหน่อยอยู่เด้ครับนี่ งัวเบบีอยู่ ลูกตัวที่ไหนเพิ่นนี่
ลูกแรกจ้ะตัวนี้
โอ้แม่นี่เป็นงัวลูกแรกได้ แม่เพิ่นให้แต่งเขาไว้เนาะ
จ้ะ เป็นงัว
ขอบตาดำขอบหูดำ
จ้ะเป็นงัวเอฟแต่ว่าบ่มีใบหาย
โอ้ตัวนี้เป็นงัวเอฟ
จ้ะ
เพิ่นห้อยเพิ่นตีเอฟมาเนาะ
จ้ะ
หน้าขาดำ ครับให้เพิ่นตีเอฟ ตัวที่6ของฟาร์ม นมดีครับฐานนมดีเต้านมดีครับนี่แม่นี่ ลูก คือสีอูรั่วอยู่ดอกวาง 2-3 เดือนไปเนี่ย หน้าขาดำเด้อครับเด้อเป็นงวบโพนๆจากหน่อยสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้สูงอยู่135จ้ะ
ความสูงเพิ่นอยู่ประมาณ135เนาะ
แม่นจ้ะ
หน้าขาดำเชื่องดีตัวไม่นี่ไหมนั่น
จ้ะ
ว่าคุ้นๆพี่น้อง
เป็นสัตว์เหรอเด้จ้ะแต่ว่าบ่ทันได้ผสม
นะ โอ้ตัวเนี้ย
แม่นจ้ะเป็นสัตว์รอบนึงจ้ะ
โอ้ ขึ้นไว้ตัวขันนะ
จ้ะ
เขาใส่กับปีละลูกตัวขันแม่นี่เนาะ
แม่น
ปีละลูกโอ้ เบิ่งหางเพิ่นเด้อครับงามเด้นี่ สภาพเล็บก็ดีเต้าฐานนมดี แข้งขาเล็บเอ้าดีหมด คนหางใหญ่ครับเครื่องเพศดำครับ ไฟหางหอเล็บหน่อยพอดี สูง135เป็นงัวลูกผูเป็นงัวตัวแรกลูกเพิ่น KF68 ครับนี่
จ้ะ
มีใบไม่เบอร์ไม่หลอดเนาะ
จ้ะ
อ่ะ พี่น้องเห็นอยากได้เด้อครับทักมาราคาครับราคา
ราคาเปิดไว้ 49,500 บาทจ้ะ
49,000งัวแม่ลูก ลูกผูนะครับเด้อเป็นงัวลูกแรก เป็นงัวพันตีเอฟผมได้นี่
จ้ะ
เพิ่นตี F มาเป็น F1 คันลูกตัวแม่ก็ไปตี F2 ได้เพียงได้เพิ่นตีไม่ทานแล้วพุ่นลูกกำลังดื้อครับ
อุ้ย
โอเค F31 กำลังสิเริ่มแตกกำลังสิเริ่มนั่นเนาะ พุ่นละ 3-4 เดือนพุ่นค่อยสิ เบิ่งคือพอเพิ่นเนาะ อันนี้เป็นโคมที่2ครับราคาเบาๆหมดสุโคมเลยครับมื้อนี้ ราคาเกษตรกรเฮาจับได้ต้องได้บายได้ครับนี่
แม่นจ้ะ จ้าต่อไปมาเบิ่งงัวแม่ม่านนะจ้ะเป็นงัวขาวโบดจ้ะตัวนี้
แม่ม่านแม่ท้องเนาะ
แม่นจ้า ท้อง4 เดือนแล้วจ้ะ
ท้อง4 เดือนเด้อครับงัวแม่นี่นี่ครับนี่เป็นงัวอ่างเลิกเด้อครับตัวนี้ งัวโบดเด้อขอบตาดำขอบหูดำ
จ้ะ
คุณนะครับโอ้น่านเตเสเลย ลางเพิ่นนมชัดเจนท้อง4 เดือนรับประกันท้องเนาะ
รับประกันจ้ะมีคลิปตรวจท้องจ้ะ
ท้ องกับพ่อใดเนาะครับนี่
อันนี้ท้องพอคุ้มฝูงจ้ะ
โอ้ ท้องพอคุ้มฝูง ในท้องนี่ตัวลูกตัวใดเนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่2จ้ะ
ตัวที่สองน่าจะตัวที่สองเนาะเอ้า
แม่นจ้ะ
นี่ครับ รับประกันท้องเนาะโอ้ตัวนี้โพนเลิกครับเนาะนี่แม่ โพนดีโพนเลิก หางพ้อยหางกะงาม เป็นงวดติดโบดเครื่องดำนะครับนี่ นี่ครับนี่ สภาพเล็บก็ดี4 เดือนรับประกันท้องเป็นงวดคุ้มฝูงนะครับท้องกับพอคุ้มฝูง
จ้ะ
บัดยางบัดเดินบัดเหินยางดีครับบ่มีเป๋บ่มี เบี้ยวนะครับเนาะตอนยาง สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่นั้น
สูง137จ้ะ
สูงอยู่137ครับ
แม่นจ้ะ
137ครับ ท้องแรกราคาเท่าไหร่นะครับนี่
ราคาเนาะจ้ะเปิดไว้ 37,500 บาทจ้ะ
37,500 บาทครับงัวแม่ม่านครับ รับประกันท้อง
แม่นจ้ะ
แม่นี่เป็นหวบหนังหนาๆจักหน่อยเนาะ สิเป็นงัว ออกหนาๆหนังหนาๆย่นๆจักหน่อยครับนี่
แต่ว่านมงัวน่ะมีติ่งนิดนึงนะจ้ะตัวนี้
ติง ทางไหน
น่าจะเป็นตรงข้างๆข้างหลังตรงนู้นจ้ะ
ทางพี่บ่
แม่น
โอ้มูนี่ตัวโมลูกงามโอพีทางพี่ครับโอ้มีติง ตุ่มแต่ปอออกมาคล้ายๆตุ่มขี้แมงวันนี่โคตรนี่เนาะนี่ครับเดี๋ยวเห็นอยู่
จ้ะ
นี่ครับเอาไฟหางดี มีติงหนึ่งติงเป็นงัวทองสร้างโพนดี กินงาง่ายเลี้ยงลูกงาม งัวแบบนี้ครับราคาอยู่30,000เท่าก่อน
37,500จ้ะ
นี่พี่น้องเฝ้าทักมาครับงัวมาราคานี่นะครับ 30,000นี่
แม่นจ้ะ
บ่เบาแล้วครับราคามันนี่เกษตรกรบ้านเฮาเงินบ่หลายครับหลังจากใส่ท่อกสแล้วเหลือเงิน บ่หลาย ก็ได้งัวไปเลี้ยงครับเลี้ยงบ่โดนครับตกลูกบกลอกมากครับสีแดงตัวแม่นี่กำไรมาเลยนะพี่น้องเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอกเป็นตาเลี้ยงง่ายอยู่ตัวนี้เนาะ อ่ะนี่ท้องตัวแรกเนาะ
ท้องตัวสองจ้ะ
ท้องตัวที่สองในท้องเนาะ
แมนจ้ะ
บัดนี้ไปเบิ่งอีกตัวแม่ม่านอีกแม่นึงกันบ่
แม่ม่าน5 เดือนจ้ะบัดนี้
มาไปเบิ่งตัวต่อไปนะเพียงเนาะตัวนี้เพิ่นเจ้าของอันเล่าว่า หมอมาตรวจนี่หมอว่าน่าจะตัวเมียติ
แมนจ้ะ
หมอว่าน่ะ
แมนจ้ะหมอว่า
ลืมบอกเพิ่นเพราะว่าหมอเพิ่นค้ำเบิ่งสะดือลูกอะ
จ้ะ
มันพอได้ลงคักเพิ่นว่าซั่นเด้ ว่าน่าจะเป็นตัวเมียพะนะตัวนี้เด้นี่
แมนจ้ะ มีลุ้นจ้ะ
ตามหมอว่าเนาะอ่ะมีรุ่นครับมีรุ่น
แมน จ้ามาเบิ่งกับงัวแม่ม่าน5 เดือนจ้าบัดนี้
ตัวต่อมาเนาะ ม่านทอง5 เดือน
จ้ะ
ตัวนี้ม่านลูกใดได้ทองนี่
ลูกสองคือกันจ้ะ
โอ้ลูกสอง
แมน
แข้งขา ดำด้วยครับตัวนี้ ขอบหูดำขอบตาดำหน้าดำ สูงหลายไปเนาะครับนี่
ตัวนี้สูง136จ้ะ
สูงอยู่136ท้องกับพ่อใดเนาะมีใบบ่
ผสม KF68 ไว้จ้ะ
โอ้บัดนี้คักเด้อครับบัดนี้
จ้ะมีใบหลอด
มีใบด้วยครับนี่ KF68 ราชาวัวงามเจ้ากาเล็ด รุ่นมีรุ่นละพี่น้องบัดนี้ มาเบิงเพิ่นกำหนดคลอดไว้6 กรกฎาคม65ครับ
จ้ะ
ช่วงสิงหาช่วงเฮาดำหน้าแล้วล่ะปฏิบ้านเขาแล้วล่ะ ออกลูกพี่น้อง ช่วงนั้นก็หญ้าบืดเด้อเนี่ยช่วงนั้นนะหญ้ากินบืดดอก ถ้าไปวันที่23 กันยายน64พี่น้อง ท้อง5 เดือนรับประกันท้อง
จ้ะ รับประกัน
โอ้ไม่นี่เลยสดคักได้ครับแม่นี่
แมนจ้ะ
การหยอกการยืนดี จัดระเบียบขาดี เล็บงาม โอ้เครื่องดำล่ามนี่ตัวนี้แม่ นี่ครับดำล่ามเลิกเลยตัวนี้เนาะ นอกตั้งขาตรงนอกตั้งครับตัวนี้ติดบามันมาหลายเติบ ปุ่นอะบรรทายหนา สูงอยู่เท่าไหร่ก็ตัวนี้
สูง136จ้ะ
สูงมี136เปิดไปราคา
เปิดไว้จ้ะ 38,500 บาทจ้ะ
38,500 บาทอ่ะพี่น้องง้อทองครับราคาสำนีครับ
แมนจ้ะ
38,500 บาทนี่ห้องไว้ซื้อบ่
แมนจ้ะ
ห้องไว้ต่อได้เนาะ
จ้ะต่อรองได้
อยู่นี่มี รถส่งพร้อมเนาะ นี่พี่น้องมีรถส่งให้พร้อมเด้อครับเด้อ
จ้ะ
บ่ต้องห่วงครับ มื้อนี้มั่วแม่ม่านราคาบ่ถึง4จักตัวครับ เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้องบาทเนี่ย รอบ่โดนครับตัวนี้กาเล็ด68อ่ะ ติดบอลมาหลายเติบตัวนี้เนาะ ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
จ้าต่อไปนะจ๊ะเป็นงัวแม่ม่าน7 เดือนกว่าๆจ้ะตัวนี้
ตัวนี้แห้งม่านคักบาทเนี่ย
แม่นจ้ะไก่คอดจ้ะ
แห้งม่านหลายเดือน ซื้อไปรอบบ่โดนเลยครับตัวนี้เป็นมั่วหูงอบเขางอบด้วยครับนี่
แม่นจ้ะ
นี่เขางอบสิให้ลูกง่ามมืดบ่อยากดอกครับเคยเห็นแล้ว ที่เขางอบให้ลูกดีๆกับบืดด้วยครับนี่บ่แน่เด้ตัวนี้ นี่อ่างกับแค่เนี้ยอยู่เด้ ท้อง จักเดือนก่อน
7 เดือนกว่าแล้วจ้ะสิเข้า 8 เดือน
ไม่ ไก่คลอดแล้ว ใกล้8 เดือน
แม่นจ้ะ
สูงหลายไปเลยนี่
ตัวนี้สูง135จ้ะ
สูงอยู่135ลูกใดนอนในท้อง
เป็นลูกพ่อคุ้มฝูงจ้ะ
โอ้เป็นลูกพอคุ้มฝูงเนาะ เป็นว่าลูกท้องแรกคือท้องสอง
ท้องสองจ้ะตัวนี้
โอ้ท้องที่สองเนี่ยพี่น้องสูง เอ้าบาดเนี่ยตัวนี้ ม่านท้องหลายกว่าหมู
แม่นจ้ะ
ซื้อไปบ่ดนบ่ดนอะไรเบิ่งลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับราคาอีกทีนึงครับตัวนี้
ราคานะจ้ะเปิดไว้ 35,500จ้ะ
35,500เอาบาทเนี่ย
แม่นจ้ะ
ราคาพี่น้องงัวแม่ม่านแม่ทองนี่
ท้องแก่ๆนี่ล่ะจ้ะ
รับประกันทองแก่ๆใกล้คลอดนี่ราคาสำนีเป็นตาจากใดครับ
แม่น แม่น
สองตัวนี่ก็ใกล้ตัวนี้ก็หลายแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้มีงัว ราคาเบาๆอีกครับเป็นน่ะแม่ลูกนี่40,000กว่า งัวทองก็งัวม่านใกล้คลอดรับประกันนี่ก็30,000กว่าเอาพี่น้อง คือใส่บ่พอครับอยากได้งัว พอดีกับเงิน ครับบ่แก่จนเกินไปเนาะ
จ้ะ
ราคาพอดีพอดีกับเงินเท่านี่
จับต้องได้
จับต้องได้มา คอกงัว
คอกงัวเล่นเดียจ้ะ
ขันอยากมาเบิงมาชมก็ตามที่อยู่แจ้งไว้
แม่นจ้ะเขามาเบิ่งโตจริงก็ได้จ้ะ
สนใจทักทายกับเบอร์ขึ้นไว้ให้เรียบร้อย
แม่นจ้ะแอดไลน์มาขอเบิ่งรูปเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเพิ่มเติมก็ได้จ้ะ
ครับสุดท้ายท้ายสุดครับก็เราๆสวยๆรวยๆ เงินทองเหลือใส่สู่ขู่สุขคนนะครับเนาะเอาน้องเดียบัดนี้
จ้ะ
สุดท้ายท้ายสุดเอาฝากพี่น้องเฮามีหยังเว้าจากับพี่น้องเฮาบ่
จ้าน้องเดียกับฝากของงัวเล่นเดียในเด้อจ้ะถ้าผู้ใดอยากได้งัวแบบว่าโคมแม่ลูกหรือว่าแม่ม่านนางเสียก็ฝากติดตามไว้เนาะจ้ะเพราะว่า คอกของเฮาเนี่ยสิเน้นเป็นแม่ลูกแล้วก็พวกแม่ม่านนางสี่จ้ะ
ครับผม เอาพอกันชิมหน้าชิมไหมนะพี่น้องเนาะคลิปนี้อนันต์ออนทัวร์คอกงัวเล่นเดือกับน้องเดียสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า